เทปซ่าคนไทยว่าเจเนซิส
ไม่รู
เรนนี่ท็อก้ซิกมากแล้ว
เอซ่า 007
ไม่รู้
เท่ว่ะมีขยับเขยื้อนด้วย
มี
ถล่มบ้านด้วยรูน
ได้ยินเสียงกดถ่ายรูป
ใครถ่ายมีคน
ใช่ใช่
<laughs> ได้ยินเสียงกดถ่ายรูปอะไรวะ
ไอ้หมกมุ่นนะเราอะ
พูด
เฮ้ยพวก
บ้าอะไรไม่สาระ
แกแกจะให้
เดี๋ยวตีเลย
แกจะให้พวกพี่กดได้หก
อะไรอะเธอ
แกจะให้พวกพี่กดได้หกดาวมากกว่าสองตัวมันก็เกินไป
เฮ้ย
ในตอนนี้ไม่ต้องห่วง
ที่ขยับ
อะ อะไรนะจิ๊บ
อะไรนะจิมมี่ขออีกที
เป็น ที่เป็นแอนิเมชันขยับได้
อ๋อ
สกาดี้อ่ะ
อัน
อ๋อ
แอนิเมชันขยับ ลูกรักไงลูกรักลูกรักอัพไหน ช่วย buff ลูกไอยช่วย buff สกาดี้ร่างแรกให้มันเทพสมกับความเป็นสกาดี้หน่อยได้ไหมแบบ
เขาก็จะบอกว่าไม่เพราะเราบัฟพาสเจอร์ให้แล้ว
ตี แบบตีเลยนะตี ตีรอบได้เหมือนกับ ตีได้กว้างเหมือนลอสมอนติสอะไรอย่างเงี้ย
จะบ้าเหรอ
บล็อกได้สองตัวก็บล็อกได้ตัวเดียวพี่ก็ไม่ว่าละ แต่จริงนะถ้ามันบล็อกถ้ามัน buff อย่างนั้นตีได้กว้างระดับลอสมอนติสแล้ว buff ได้ตัวเดียวไม่มีใครว่าจริง
ก็เหนียวไง
มันควรจะเป็นของสกาดี้ไงสกาดี้ตาม lore มันคือแบบ
รอกับ
ไม่คือตัว
gameplay มันใช้ด้วยกันไม่ได้พี่ต่อ
ว่ามันก็ต้องมีอันที่มันนี่ไงไม่ใช่แบบคือว่าอย่างน้อยบล็อกสามตัว เออ คือถ้าอย่างนี้คือในไอคุณทรไม่ยังมีประโยชน์ไป
ลบมอนตีสามารถทำให้คนทุกคนที่โดนอาวุธของนางเป็นบ้าได้แล้ว gameplay ทำอะไรคะ
ไม่ไม่
เอากระแทกมันไปเรื่อยๆอะ
มันก็เป็นบ้านะจู่ๆมีเสามาวางตั้งอยู่ตรงหน้าแล้วก็กระแทกใส่ดังปึ้งปึ้งปึ้งพี่ว่าไม่เป็นบ้ากันไงไหว
น้องยังเห็นบางตัวแม่งเดินมาด้วยความมั่นใจแบบมากโคตรมากอะ
มั่นใจแล้วก็ติดเลย
มันนา
แล้วก็ทุบอะจนกล่องแม่งแตกอะ
พี่ยังไม่เคยเจอเสาแต่ใครทำเสารถมันติดแตกเลย
พี่ต่อลองเอาไปวางใส่อีตัวโกเลม
โอ้ยใครมีนี่มาอ้อยเจ็บเจ็บ
ไม่มีจะไปมีได้ยัง ฟอร์ดไปทางห้องน้ำ
อุ้ยเหี้ยแม่งแหม ยิงมันให้ล่วง มาอีกตัว เออ
ทางนั้นทางนั้นทางนั้นนั้นติดละติดละ
วิ่งหนีก่อน
เดี๋ยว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 
ในห้องหน้าห้องมี
โอ้
โอ้โหติดตดมองไม่เห็น
เรนนี่ท็อกซิก
toxic จริง
จัดการเจเนซิสให้ได้เจเนซิสเราเจอมันบ่อยมาก ธรรมะ
ฮะ
พี่ขอได้ไหม
อะไร
พี่ขอยุทธวิธีหน้าด้านเหมือนเดิมได้ไหมมา
อะไรพูด
มาบัฟค่ะบัฟ
ไป
อะไรเนี่ย
บัฟให้ค่ะ
ไป
หนูอยากได้เหรียญอีเวนต์อันเดอร์ถ่ายให้ครบอะไรเนี่ย
แกก็ไปทำเล่นเล่นกันอยู่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองแกถึงเวลาที่เหลือแก
ชั่วโมงต่อชั่วโมงอะไร
เสียงดับไปเลยอ่ะ
ที่เหลือแกก็ไปทำเออเสียงดับเลยสุดยอดอย่างหลอน สุดยอดเลย
อีเวนต์หมดพรุ่งนี้เหรอ
เว้นหมดพรุ่งนี้เหรอเร็วจัง
จิม มี่รู้ตัวอีกทีอีเวนต์มันจะหมดแล้วนะ
เฉยๆไม่อยากได้อยู่แล้ว เล่นอะไรที่ไม่เหนื่อย
เว้นตั้ง 6 วัน เออตะกี้เห็นไหมตะกี้ทุกคนเห็นเป็นพยานใช่ไหมว่าเสียงมันหายไปจริงๆ
เสียงดับเสียงดับเสียงดับจริงค่ะมา
คือเหมือนกับตอนที่เจอตอนนั้นน่ะที่บอกว่าธามะ ตะโกนปล่อยอันติเพราะที่กดได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
เซเบอร์อะไรซัมติง
อะไรสักอย่างเนี่ย
เสียงดับ
ว่าตอนนั้นก็เสียงดับแบบเนี้ย
นาง damage น้อยเหมือนกัน
นางไม่ทำ damage ต่างหาก
ไม่เอา
แล้วธามาก็จะมาบ่น
ข้างหลังมีบวชชีตรงนี้นะระวัง
แล้วธามาก็จะมาบ่นว่าปวด อะไรนะ คอแตกคอระเบิด
หนูก็แค่ไม่เล่นกับทุกคน
ไม่มีใครจะทำร้ายเธออุ้ยแบนอะไรเนี่ย
Toxic behavior
เธอทำตัวของเธอเอง ระวังมีระเบิดนะ
มีพี่ต่อ
โอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
มี
จิมมี่จิมมี่ระวัง
อ๋อ
โอ้ยเฮียแม่งไม่ได้ยังไงลีล่ามันโดนเข้ากระบาลแยกเลยนะ ปาระเบิดเข้าไปน่ะ
อือหือเจเนซิส
อือหือ เจเนซิสอะตัวนั้นน่ารำคาญ
ใช้เมาส์เปล่าอ่ะ
กลุ่มนี้เมาส์อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะ
ทุกอย่างแม่งเกิดเร็วภายในพริบตาชิบหายเลย
โอ้โอ้โอ้ บางทีเราก็ชนะชนะเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ชนะเลย มันเจาะสองห้องระวัง
จิมมี่ดุดเมาส์อ่ะ
ออกมาละ
อืมล้างแค้นเจเนซิสได้พอใจแล้วอะ
อืม นั่นแหละคับคานคับคาน มีคับคานกับอะไรไม่รู้อยู่ในนั้น โอ้โห
ลาลา
เออมันกินอะไรล่ะ
เอื้อ
ฮะ
อุ้ยกันดา
เฮ้ยมาไงวะ
มันโดนได้ยังไงวะ
โอ้ยเรารู้ตรงนี้ อ๋อ
เจเนซิสอีกแล้วเหรอ
แหวกย้อน อุ้ยเยี่ยแม่ง เน่งแม่นจริงเว้ยเลนนี่
ให้เล่น
toxic
อาก
โอ้โห
นาย
โอ้โห เดือดดาลจริง
ให้คุณเล่นอาร์คนาย เวท
ๆระวังรูแล้วนะนั่นนะแม่งเจาะดีจังเลย คิดว่า
คนเจาะแม่งตายไป
ให้มันไปเอาเถอะ เออเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วด้านหลังด้านหลัง
เยาวรุ่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มากำลังทำมา
หน้า
เฮ้ยเยาวรุ่นว่าไง
บอกว่าจะเล่นอาร์คนายไง
พยายามคลานเข้ามาเลนนี่ toxic
ทำไมต้องขัดขวางด้วย
เออ
ที่ไอ้รูปตรงไอเดียมันเป็นรูปเครื่องเคปัง
ใช่มันจะเปลี่ยนเป็น ใช่ใช่
เท่จังอะขอเสียงคนเล่นหน่อยครับ
ฮัลโหล
Master Bedroom อยู่แล้ว
โอ๊ย
โอ้ยเชี่ยวเชี่ยว
สี่อีกละโอ้มันเปิดเป็นรู
โอ้ย
โอ้ยมึงแม่ง
ธรรมะโดนซะแล้ว อ้ว
เคนเคนต้องมาช่วยแล้ว
เคนพวกเราต้องการ พวกเราต้องการกำลังเสริมมาเคนตัวเดิมที่เคนชอบอ่ะ เจเนซิสอ่ะเอ็กเจเนซิสอ่ะเคน
แปลกจังเลยเทก็เทเร็วทำไมถึงร้อนทำไมถึงเย็น ไม่เข้าใจ กูอยากได้ที่หนึ่งจะอะไรก็ช่างอย่ามายุ่งกับกู มึงจะไปอุ่นช้า